ต่อคนลั่นเลยเฮีย แม่จ๋าบ้านมันอยู่ไหนอ๋อ เออพี่ก็ลืมเว้ย เออแก่แล้วก็เป็นงี้แหละ
แต่วะ
มันชนรถมันตกหลังบ้านไหม
ไปแล้วเดี๋ยวชนกันเอง รถมันหล่นไปแล้ว
เห็นไอ้นี่
ต้องพังกี่ประตูวะถึงจะขึ้นไปได้
ปากโคตรดีอ่ะไอ้เหี้ยแม่งต้องโดนไม้หนูเคาะปากหน่อยไอ้เหี้ยเนี่ย
มึงอย่าโดนมันเคาะแล้วกัน
หนู หนูคิว
หนูเจอไม้หนู
อีอย่าหนูไอ้ยาวกิโลมาชั่งทีดิ
เดี๋ยวนี้แล้ว
หนูพันอะไรมาตัวโคตรใหญ่เลย
หนูหรือหมูไฟในตัวกู
เดี๋ยวนี้แล้วไง
ไอคิวหนูหรือหมูไอคิว
อะไรเหรอ
ได้เลย
คนเติมน้ำมันมายังออกมายัง
มาแล้วซออยู่นี่
โหลมายัง
ไอ้ยะไอ้ยะอยู่ไหน
หนูคิว
พี่ลิยะ
น้องพี่
ไอพี่ลิยะไปไหนวะ
เดี๋ยวหนูเองพี่เดี๋ยวหนูเอง
มายัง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 เฮ้ยเอากล่องซ่อมมาให้กูที่คิว
ครับพี่เรียกอะไรครับ
71
พี่ลิยะเอ้ย
เต็มแม็กพี่ใส่หลังรถไว้พี่ใส่หลังรถไว้เดี๋ยวโดนปล้น ที่เดี๋ยวขึ้นไปอย่าเห็นล้มหมดนะไอ้สัตว์
อ๋อ
ชุบชุบด้วยไหน
ไอดีดไอดีดกับไอ้นั่นมายังไอดีด
ยัง
ขึ้นไปอย่าเห็นล้มหมดนะไอ้เหี้ย
ยังน่าจะเยอะอยู่ เพราะว่ามันยัดยาก
ทำไมไม่เติมพอยไม่เข้าใจ
พอยไม่พอย500ไม่ช่วยอะไรเลย
ไปแล้วไปแล้ว ไอ้สัตว์บอมคอหน่อยไอ้เหี้ย
โทรหาอองหน่อยได้ไหมว่า
อยู่นี่ซอได้ยินซออยู่ข้างๆเนี่ยอยู่ข้างซอเนี่ย
มึงก็ลงมาสิ
ไอดีดกับไอซิกไม่มาไอเหี้ยตัวสวิตไม่มา
นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอเค ทุกคนมากันหมดแล้วใช่ปะที่ไปเติมน้ำมันอ่ะ
ซอหากูไม่เจอ
มาหมดแล้วมั้ง
น่าจะหมดแล้ว
ซิกไม่มานี่ตีสวิตมาเพื่ออะไรวะถามหน่อย ไอ้หาเอ้ย
มันติดคิวด้วยแหละพี่ไม่พร้อมอ่ะ
มันไม่รีบอ่ะเนาะ
ใช่ใช่มันอาจจะตื่นสายช่างมันเถอะพี่ กออะไรไม่ทันแล้วตอนนี้
ช่างไม่ได้ช่างไม่ได้ครับ
มันช่างไม่ได้
มันช่างได้ไงไอเกลเขานัดกันไปแล้วเว้ยเกลคุณกี้คนอื่นเขาทำตาม
คิวมันต้องตื่นมาเว้ยรอแล้วจริงๆ
เมื่อวานมันนัดกันแล้วเมื่อวานเขาบอกกันแล้วอ่ะ
เวลาเองนะเนี่ย
รู้เวลาเว้ย
เอายังเอายัง
มาเจ๋วมาซ้อไอ้เหี้ย
ตอนนี้ตรงนี้มีกี่คนอ่ะทั้งหมดอ่ะอย่าลืมชุบกันด้วยนะ
30กับ40
อ่ะโอเคเดี๋ยวไอคิวขึ้นมา ทุกคนขี่รถไป
หลายเจอผีอะเดี๋ยวกูลงมาหามึงเอง
เทียบบ้านเลยขี่รถเข้าไปเทียบ
มาแล้วโว้ยมาแล้วโว้ยมาแล้วโว้ยระเบิดได้เตรียมหรือเปล่า
เฮ้ยมึงบ่นอะไรเนี่ย
โอ้ยกูมีบังพังบ้านมึงได้10 รอบไอ้ควาย
รีบมาแล้วรออยู่นานแล้วเนี่ยหิวตีนไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวกูจะตีกระแทกหน้ามึงไอ้ควาย
รีบมาเลยอยาก
เป็นอะไรไม้แนวหน้าไม้แนวหน้านะไม้แนวหน้านะ
ปากดีจังหา
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปหาไอ้ควาย
กูแน่
อย่าร้องนะอย่าร้องนะสัตว์อย่าร้องนะไอ้เหี้ยอย่าร้องนะ ไปแน่ไปแน่สัตว์
จะเจ๋วไปไหนวะน้อง
ยิงโดนบ้าปืนไงกูเว้ยนะ
ไอ้เหี้ยอยู่แต่บ้านไอ้ควายเหี้ย
ตอกมากนะครับไอเด็กพี่อะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะไม่แม่นทอไม่แม่นทอไอ้สัตว์ไม่แม่นทอน้อง
ไม่ต้องกลัวหนักนะไอ้สัตว์
เอ้าเฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยเหมือนควายเลยมึงจะทำไม
เบื่อโง่ไอ้เหี้ย
เจ๋วอะไร
เว้ย
ระเบิดบ้าน
กับพวกมึงกูได้ทั้งคืนอ่ะไอ้สัส
ระเบิดบ้านหมดยัง
ได้เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูคำเดียวเลย
ไม่ฟังกูเข้าไปคนเดียวก่อนเข้าไปคนเดียวก่อนเข้าไปคนเดียวคนเดียวพอ คนเดียวพอคนเดียวพอลองขึ้นมาดู
จีอ่ะไอ้เนี่ยร้อนจีอ่ะไอ้บ้า
ขึ้นมาเร็ว
ไม่ประตูชั้นสองล็อกไหมขึ้นไปขึ้น
เร็วมาเร็วมาเร็ว
ป้าอย่าแจ๋วอย่าแจ๋ว
อาหารมา
โมโมโมขึ้นมาขึ้นมาโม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 
เด็กกระจอก
เร็วมาเกี่ยวได้เงียบได้เงียบได้เงียบไม่พูดพวกมึง
จะบาแก้วมันอยู่ข้างบนเหรอวะ
เดี๋ยวไม่ต้องพูดเดี๋ยวไม่ได้พูดนะไอ้สัตว์กูบอกเลย
เร็ว
เหี้ยอะไร
ไปเช็คห้องดิ
ทำแล้ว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 
ดิกกี้เข้ามาบ้านดิกกี้
เข้ามาหาเร็วมาเข้ามาหาเร็ว
ระวังมันปล่อยเข้าไป
บ้าน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไม่มีกร
เปิดแล้ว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 รอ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 ใจเย็นเอาเลยเอาเลยเอาเลยไปดิไปดิไปดิไปเลย
โอ้ยอย่าขวาง
ไม้ก่อนไม้ก่อนไม้ก่อน
ไปเลย
ตายหนึ่งเพื่อนตายหนึ่ง
ไอ้เหี้ยอะไรตัดฮะไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไรเหี้ยไม่คุยมารีบออกไอ้เหี้ย
เออตัวติด
เอาดิไปดิเขาดิเขาดิเขาดิ
อะไรวะเนี่ย
เขาดิเขาดิเขาดิ
อะไรอะไร ไอ้โง่เหี้ย
เหี้ย
อะไร
กระจอกชิบหาย
เหี้ยเสี่ยวแจ๋วเหรออีป้อมแจ๋วเหรอ แจ๋วเหรอไอ้เสี่ยวแจ๋วเหรอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มีแค่นี้ไอ้ควายเหี้ย
ไอ้เหี้ยแจ๋วเหรอไอ้เหี้ยแจ๋วจริงเหรอไอ้เหี้ยแจ๋ว
ปืนฟรี
ฮัลโหลป้าแจ๋วไปไหนวะไอ้ซ่า มึงแจ๋วเหรอไอ้เหี้ยมาดิซ่า ฮัลโหลป้าชุบอะไรอะมึงเอา
คุยอะไรไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่เป็นปืนหน้ากากอ่ะไอ้เหี้ย
ไฟไม่ได้ครึ่งไอ้สัตว์แจ๋วเหี้ยละวะ
ตำรวจมานะตำรวจมากูมีฮาคิเล่นไปเดี๋ยวได้หมดบ้านกูมีฮาคิ
เล่นไปมากูมามามา
กูมีฮาคิกูมีฮาคิ
ไอ้เหี้ยตัวชูไอ้เหี้ยกระจอกอ่ะ ยังเป็นเหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ยปากก็ดี
แจ๋วจังไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยหัวน้ำตาลไหนไว้สัตว์
ไอ้เหี้ย
คุยอะไรฮะบัตร
ไอ้เหี้ยโคตรไอ้จะมาแก้จะมาแก้จะมาแก้
จุบเพื่อนด้วยจุบเพื่อน
พอเดี๋ยวกูเปิดฮาคิให้
ชุบอยู่ชุบอยู่
เล่นไปเล่นไปชุบไปอยู่
จะมาแก้วอีสัตว์
รอไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพอเลยตำรวจยังไม่มา
ชุบยังคนนี้ชุบยัง
ชุบเพื่อนได้ชุบเพื่อนเลย
ระเบิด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 
วันไหนวะเหี้ย
จุบเพื่อนได้หมดจุบเพื่อนด้วยจุบเพื่อนด้วยห่อมันด้วย
ไปไหนอะไปไหน
เจ๊หน่อยชุบฟ้าหน่อยเฮ้ยนิ่มไหมเหี้ย
ตัวนึงพี่
ไอคิวนี่ใครชุบยัง
ห่อไหม
ทำไมตัวกูเป็นอย่างนี้
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ห่อหมดครับตลอดครับห่อหมดครับตลอดครับห่อหมดครับ
พี่ขอเด้อพี่ขอเด้อ
มาตัวนึง
ห่อหมดห่อหมดครับห่อหมดครับห่อหมดครับตลอดครับ
เฮ้ยเรากูตายเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตัวบั๊กปะเนี่ย
กูบักตายเหี้ย
ไอ้ตลอขึ้นมาแล้วพี่ตลอขึ้นมาแล้วพี่ชอบตลอขึ้นมาแล้ว
จับครับตลอดจับครับ
ห่อคนเดียวกันปะเนี่ย
เอาไปก่อน
จุบกูหน่อย
ชุบพี่เสือไหมเอ้ยชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนตายน่ะ
ไอ้เหี้ยกูบัก
พี่แพ้พี่ไม่อายเหรอพี่
ลืมยาเกินขนาด
มันนี่ปืนมันนี่ปืนซ่อมรถด้วย
เอ้ย
ขับรถด้วยขับรถด้วยมันยิงล้อ
ไปหมดเลยอุ้มไปหมด
หมดบ้านไอ้เหี้ย
หมดบ้านไอ้เหี้ย
ควายกูนึกว่าจะเจอศัตรูที่เก่งกว่านี้ไอ้เหี้ย
เชี่ยกระสอบ
ควายเป่า
อยากปีอ่ะ
เป่าทีเดียวหมดบ้านไอ้เหี้ย
ไปเอาไปไปไทก้า
เปใครมีเปห่อไปให้หมดใครมีเปห่อไปเลย
หัวน้ำตาลมันอยู่ไหนวะหัวน้ำตาลไหนเหี้ยฟรี
เอาไปเอาไปเอาไปพี่อุ้มไปอุ้มไปทุกคนเลยอุ้มไปเลย
เอาทุกเคสเอาทุกเคสเอาทุกเคส
เอาไปหมดเอาไปให้หมดไปเลย
ขึ้นมาดิ
ใครมีเปอีกอ่ะ สวยสวยอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยมีห่ออีกไหมซ้อห่อให้หน่อย
เหี้ยเสี่ยวเอ้ยพี่แพ้พี่ไม่อายกันเหรอพี่
ออกมาออกมาพี่
เตรียมหม
ยาไปไหนยา
มามามานี่คันนี้น้องคันดำ
พี่เล็ก
นาทีเดียวหมดบ้านเลยหอยหมดหอยหมดหอยหมด
เดียว
หอยหมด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 
ใครมีห่อห่อเลยใครมีห่อห่อหมด
ไอ้แจ๊ดอยู่ไหนเนี่ยสัตว์
ให้มามาศพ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 
อีกข้างล่าง
ไอ้แจ๊ดอยู่ปะเนี่ย
พี่อาร์ดี
มาศพมาศพมาศพ พี่เอาไงพี่ลากหมดเลยพี่ลากลากลาก
ลากบดลากบดลากบด
โอเคไอ้พัดพัดลากพัดลากพัดลากพัดกูมาพัด
ลากทุกคนลากทุกคนลากทุกคน
ลากทุกคนนะ
ใครมีรถตอนนี้เอาไปก่อนดิใครมีรถเอาไปก่อนดิซอยอยู่ซอยไม่อยู่
หรอแจ๊ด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 
ใครมีรถเอาไปก่อนใครมีรถเอาไปก่อนใครมีรถเอาไปก่อน
สมันไงสมันไงเอามาดิสมันน่ะ
ใครมีรถเอาไปก่อนใครมีรถเอาไป
ไอ้มีห่อบ้างมีห่อบ้าง
ไม่ใช่ห่อ
มีห่อไหมมีห่อไหม
มาล่อ
ตกมันได้ไหม
ซอเปิดรับรถหน่อยซอ
ไอ้ตกมาดิพัดตกมาดิพัด
น้องเลยบอกน้องเลยบอก
ตายไปสองผมไม่รู้หายไปไหนแล้ว
อะไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีห่อป่ะมีห่อ
ส่งมาดิส่งมาดิคนนึง
แล้วพี่
ว่าอะไร
ศพในบ้านตัวนึงศพในบ้านตัวนึง
อันนี้ห่อไม่ได้นะพี่
มึงเอาศพมาดิเอาศพมาดิ
ไปเลยพี่ไปก่อน
พอดีแบบฟิลขาดไงไอ้เหี้ยแม่งโง่จัด
ต้องไปตีต้องไป
วิ่งมาเคาะไม้กูประมาณ
ต้องไปตี
ห่อมีที่ผมอยู่เดี๋ยวแจกได้พี่
ไม่มึงก็แจกดิแจกเลย
มันไว้ในตัวได้แค่อันเดียวพี่
ไม่กัน
เห็นศพปะ
ศพไหนศพไหน
ไปตู้ไปตู้ได้ไปตู้ได้
นี่
ปะพร้อมยังเฮ้ยเดี๋ยวออกพร้อมกัน
พี่พอพี่พอแล้วพี่พอแล้วพี่
พี่เราก่อน
ต่อเห็นเปล่า
เร็ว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 
ห่อใครเหลือบ้างห่อใครเหลือบ้างห่อให้หน่อยดิ
เอาเองเอาเองเอาเองซ้อนบอกไหมเฮ้ยมาทำเหี้ยอะไรอ่ะมาทำเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยมาทำเหี้ยอะไรเออ
ลงพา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 ลง
มาลงข้อกับมึงไง
นี่ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมฮะ
เลยปะออกได้ยังอ่ะ
ไปไปลงหลังมาลงหลังมา
ไปรวมที่ไหนไปรวมที่ไหน
ไปก่อนแล้วกันไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยไปรวมที่ไหน
โอ้
เขาตามเรานะ
โหเทเซอร์เหี้ยโคตรไกล
เออโดนตำรวจไล่เนาะไม่เป็นไรถ้าสมมติว่าศพนี้หลุดเดี๋ยวค่อยไปเอาใหม่ตำรวจไม่ตามละ
หลุดแล้ว
แวะซ่อมก่อนได้เนาะ
เดี๋ยวไปเอาแวะที่อื่นดีกว่า
เออไปเลเบลก็ได้เลเบลทะเลทรายอะ
ได้ต่อได้